ผมขอแนะนำหัวหน้าบริการ คนใหม่ของบริษัทเรา คุณถั่วไม่ใช่สิ
ทินวงศ์ครับ
คุณทินวงศ์ <laughs> ส่วนอีกคนก็คงจะรู้จักหน้าค่าตากันดีอยู่แล้วนะ เอาละเจตไปนั่งที่ของเธอได้แล้ว
ครับ
ผมจะแยกแผนกส่งออกจากเดิมที่อยู่ฝ่ายการตลาดให้ออกมาเป็นเอกเทศ ต่อไปบริษัทของเราจะมีแผนกส่งออกเพื่อผลักดัน A&T ไปตีตลาดเอเชียให้สำเร็จ ผมจะให้เจตเป็นเรี่ยวแรงสำคัญในตำแหน่งผู้อำนวยการใหญ่แผนกส่งออก
แต่ผมไม่เห็นด้วยพี่โภคินนะครับ
เหตุผลคือ
มองจากภายนอกอ่ะ ผมก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าเขาเนี่ยบุคลิกดี หน้าตาหล่อเหลา บุคลิกก็พอใช้ได้ แต่เสียตรงประวัตินี่สิครับ ผมได้ยินมาว่า เขาเนี่ย เคยติดคุก ในข้อหาฆ่าคนตาย
เป็นความจริงครับ
อ้าว แล้วแบบนี้จะดีเหรอครับ
แต่มันคืออดีตนะคะ เจดเขาได้รับโทษไปแล้ว แล้ววันนี้เขาก็มีผลงานตั้งมากมาย ทั้งแฉการโกงของกรีฑา แล้วยังช่วยตำรวจกวาดล้างขบวนการค้ายาเสพติด พวกเราควรจะขอบคุณเขา ไม่ใช่มาบูลลี่กันเองแบบนี้
แต่เราก็คงจะหนีคำนินทาของคนอื่นไม่ได้อยู่ดีใช่ไหมครับ แล้วพนักงานคนอื่นน่ะเขาจะคิดยังไง เขาคงมองว่าคุณเจตเนี่ย เป็นลูกเขยของท่านประธาน ก็เลยได้เลื่อนขั้นจากยามเนี่ย ขึ้นมาเป็นผู้อำนวยการใหญ่ โอ้โห พุ่งปี๊ดยิ่งกว่ารถไฟความเร็วสูงอีกนะครับ
ใครคิดแบบนั้น ก็โลกทัศน์คับแคบแล้วล่ะค่ะ คุณเจตเรียนจบด้านการตลาดระหว่างประเทศมา เขาทำงานหน้าที่นี้เหมาะสมกับเขาที่สุดค่ะ
แต่จะให้ลูกค้าเชื่อถือได้ไงครับ ถ้าลูกค้ารู้ว่าคุณเจตเนี่ยเคยติดคุกมาก่อน
คนที่เคยโดนติดคุกต้องโดนตราหน้าไปชั่วชีวิตเหรอคะ เขาไม่สามารถได้รับโอกาสกลับตัวกลับใจเลยหรือไง ถ้าเกิดว่าลูกชายคุณ พลาดพลั้งปืนลั่นใส่คนจนตายจนเขาติดคุก คุณจะยังพูดแบบนี้ไหม
เออจริงด้วยสิ ผมลืมไปว่า ลูกสาวคุณเนี่ย เคยโดนคดีขับรถชนคนตายตั้ง3 ศพ ป่านนี้เรื่องไปถึงไหนแล้วผมว่าจะถามก็ลืมทุกที
ก็เขาก็ยังเด็กอะนะก็อาจจะพลาดพลั้งได้
สองมาตรฐานชัดๆ
ไออุบัติเหตุกับการยิงคนตายเนี่ย มันเหมือนกันที่ไหนล่ะ การที่ยิงคนตายเนี่ยนะครับ มันต้องอยู่ในสันดานดิบของคนคนนั้น ถ้าใจไม่เหี้ยมพอ มันก็ยิงคนตายไม่ได้หรอก จริงไหมพวกเรา
เมาแล้วขับ ก็ขาดสามัญสำนึก มาจากสันดานดิบเหมือนกันค่ะ
อย่าเอาเรื่องผมมาเป็นประเด็นความขัดแย้งกันเลยครับ ท่านครับ ขอบคุณมากนะครับที่เชื่อมั่นในตัวผม แต่ผมคงไม่มีความสามารถพอ จะรับความกรุณาของท่านได้ ผมขอลาออกครับ